โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นคำถามนะครับจากห้องเรียนของ Revit Interior นะครับว่า เวลาเราจะเซตลวดลายกระเบื้องลงไปในงานเนี่ยเราสามารถเซตได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองเซต ตัวของพื้นลงไปง่ายๆก่อนนะครับเป็นพื้นแบบ เป็น mass นะฮะ ผมเอาพื้นขนาด5x6 แล้วกันนะครับ เนาะโอเคนะจากนั้นแล้วกด finish ครับ เราได้ พื้นมาผืนหนึ่งแล้วนะครับนะเราได้พื้นมาแล้วนะครับคราวนี้เวลาที่เราจะเซตลวดลายหรือการ เซต material ในการทำ presentation หรือการทำงานก็ตามนะครับ วิธีการทำก็คือเราจะเซตโดยการเซตไปที่ตัวของ layer งานนะครับ edit เข้าไปนะครับ แล้วก็ edit structure นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องรู้ก่อนว่า ตัว type ที่เราใช้อยู่ตอนนี้คือ type อะไร ตอนนี้ถ้าเป็น type generic เราเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นชื่อจริงของกระเบื้องเลยนะ เช่นเราใช้เป็น เซรามิกใช่ไหมครับ เขียนชื่อโค้ดนำหน้าก่อนก็ได้นะครับ F1 เนาะ หรือบางท่านใช้เป็น CL1 อย่างเงี้ยนะฮะ หรือจะใช้เป็นเซรามิกก็ได้นะครับเนาะ ส่วนใหญ่จะตามด้วยไซส์ 60 คูณ 60 ถูกไหมครับ ใส่ไซส์ไปเลยนะ จากนั้นแล้วก็ไปเลือก edit นะครับ เซตความหนาก่อนนะ ความหนาตอนนี้คือ structure เนี่ยอยู่ที่ 15 เซนนะครับ พื้นกระเบื้องก็มี 10 เซนละนะครับ เพราะนั้นเรา insert เข้าไปนะครับ up ขึ้นข้างบนเนาะ ปรับความหนาเป็น 1 เซนนะครับ ก็คือ 10 มิลนะฮะ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นแล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้ total เคลมันอยู่ที่ 16 เซนนะครับนะครับ ปรับฟังก์ชันของ structure เป็น finishing นะ แล้วก็ใส่ catalog ครับ คราวนี้material กระเบื้องเนี่ยนะเราเซตขึ้นมาใหม่ได้เลยนะครับนะเซตขึ้นมาใหม่ได้เลยนะ rename นะครับ เป็นเบอร์กระเบื้องคอตโต้ หรือจะใช้เป็นโค้ดก็ได้นะ จริงๆ ผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะ CT 01 ก็ได้นะครับนะฮะจากนั้นแล้วเนี่ยรูปภาพเวลาเรา map ลวดลายเนี่ยเราจะ map จากทาง Appearance นะครับ แล้วก็เรียกไฟล์รูปเข้ามาสมมติว่าผมเลือกเป็นลายกระเบื้องไว้แล้วกันนะครับนะผมไปลองไปดูลายกระเบื้องที่ผมเตรียมไว้ เอากลุ่มหินก็ได้นะครับ เป็นพื้นหินก็ได้นะ แต่เป็นหินแบบ เซรามิกนะครับ ก็คือเป็นกระเบื้องเซรามิกลายหินนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูว่ามีลายไหนน่าสนใจผมเอาลายชุดนี้เข้ามาแล้วกัน นะครับ เอาลายชุดนี้เข้ามาแล้วกันนะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการปรับ เรื่องค่าสะท้อนแสงนี่เราปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ พวก reflected อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าแต่พยายามอย่าให้มัน reflect เยอะนะพื้น นะครับ คราวนี้ในส่วนของตัว bump นะครับ ถ้าเราต้องการมิติของ bump เนี่ย เราเลือกลวดลายนะครับ ที่เป็นขาวดำนะฮะ อย่างกรณีนี้ถ้าเกิดลายเป็นตารางเนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เราเซตเป็นตารางอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ pattern มันเซตที่ตรงนี้ครับนะ pattern เนี่ยของ mat ก่อนนะ ไปเซตที่ตรง double click ที่รูปนะครับ มันจะมีขนาดให้เราเห็นเบื้องต้นก่อน เห็นไหมฮะ ก็คือ 304มิลลิเมตรนะครับ คูณ 304มิลลิเมตร คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้ระยะมันตรงกัน เช่น 600คูณ600 อย่างเงี้ยนะ 600 เราพิมพ์ค่า y ไปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยว height มันปรับให้เองนะ เพราะว่าเราล็อก mat ไว้ ยกเว้นว่าเราจะไปปรับเป็น 600คูณ800 นะ หรือ 600คูณ1,200 เนี่ยนะครับ มันก็จะปรับ scale change เป็นแผ่นจริงๆให้นะครับ เราก็จะเห็นงานว่ามันวางยังไง ถูกไหมฮะ คราวนี้เราใช้ 600คูณ600 ตามสูตรที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็ล็อกไปก่อนนะครับ positioning ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับนะอยู่ตรงๆกับถูกต้องแล้วนะครับ กด apply เลยครับ เนาะ คราวนี้พอเราได้ material แล้วเนี่ย เราก็ต้องมาใส่กราฟิกด้วย ถูกไหมครับ ลวดลาย ถูกไหมเราเลือก foreground ของกราฟิกนะครับ เลือกแบบโมเดลนะครับ แล้วก็ใส่ค่าตาราง ดูตาราง square มาก็ได้ครับ ว่ามันมี 200 square 600 square มีไหมฮะ ถ้าไม่มีก็เอา 200 square ก็ได้นะครับ โคลนมันมา Copy ตรงนี้ duplicate นะครับ ตั้งชื่อใหม่เป็น 600 มิล square ถูกไหมนะครับ แล้วเราก็ปรับค่าตรงนี้ให้มันตรงครับ 600คูณ600 นะครับ เราก็ได้ค่ากราฟิกของลาย hatch นะ600คูณ600 เรียบร้อยครับ apply นะปรับสีให้ตรงกับหน้างานด้วยนะครับ apply โอเคนะครับ กดโอเคครับ กดโอเคทีหนึ่งเราได้ hatch แล้ว เรามาเช็คอีกทีนะครับว่า dimension เนี่ยจริงหรือไม่นะ60คูณ60 นะครับ 60คูณ60ไหมเรียบร้อยนะครับ กรณีที่เราต้องการตั้งจุดสตาร์ทนะครับ เราเลือกจุดสตาร์ทได้เลยนะ โดยการใช้ alignment นะครับ ไปที่ modify เลือก alignment ครับ เลือกมุม start ได้นะครับ เลือกมุม start เห็นไหมครับ เต็มแผ่นครึ่งแผ่น หรือว่าไล่จากด้านหน้าไปข้างหลังเนี่ยก็ไล่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะหรือว่าต้องการให้มันalignment ตรงกึ่งกลางนะครับ ก็สามารถ adjust ได้หมดนะครับเนาะนะฮะคราวนี้กรณีที่เราปรับเป็น realistic เราจะเห็นลายของตัวกระเบื้องที่มันปูลงมาถูกไหมครับ หรือจะปรับเป็นลักษณะของนี่ก็ได้นะครับ เป็นตัวของ constant color นะครับ constant color มันก็จะเห็นสีของตัว material นะครับ แล้วก็เห็นลาย hatch อยู่นะถ้าเราปรับไปที่ตัว 3D ก็ยังเห็นลาย hatch อยู่เหมือนเดิมนะครับ ยกเว้นว่าจะปรับเป็น realistic มันจะแสดงรอยต่อของกระเบื้องให้เลยนะครับนะรอยต่อของกระเบื้องนะครับ ว่ามันเป็นพื้นผิวแบบนี้นะครับลวดลายแบบนี้นะครับ โอเค คราวนี้ถ้าเกิดต้องการแสดงเส้นด้วย แสดงลวดลายด้วยไป change ตรงนี้เพิ่มนะครับมันจะมี realistic นะครับ show edge นะสั่งให้ show edge ได้นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบของเส้นได้ Show line Overwrite โชว์เป็น thin line ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร โชว์เป็น thin line แล้วก็ ตัวเงาไม่ต้องใช้นะครับ Lighting เนี่ย ไม่ต้องใช้นะครับ Apply โอเค เดี๋ยวลองปรับ Detail ให้มัน ชัดขึ้นนะฮะ แสดงว่าเส้นมันขาวเลยมองไม่เห็น นะครับ เราปรับเป็นนี้ก็ได้ฮะ ปรับเป็น color stand นะครับ ให้มันเห็นเส้น นะครับ ดีกว่านะครับ อันนี้มันจะอิงสีตามตัวงานนะครับ เนาะ คราวนี้เวลาเรามาเซตพวก description มันนะครับนะว่าเป็นพื้นกระเบื้องอะไรรุ่นอะไรเนี่ยนะครับ โดยปกติเนี่ยเวลาที่เรา ใช้ตัวของ tag เนี่ยมันจะมี tag ตัวหนึ่งครับ เป็น tag เกี่ยวกับ material นะฮะ เราใช้ tag material ในการอ่านค่าได้นะครับ tag material อยู่ตรงบริเวณนี้ฮะ มันชื่อว่า material tag นะครับ ถ้าเราเอาไปวางปุ๊บเนี่ย มันก็จะรัน ตัวของ material ให้นะครับ แต่ตอนนี้คือมันขึ้นเป็นลักษณะของ รูปหัวใจอัสเตรเลียนะครับ ก็คืออัตตีเป็น question mark นะครับ มันก็เลย อ่านไม่ออก เพราะเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ตั้งชื่อมันไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งชื่อมันกันนะฮะ ผมกลับเข้าไปที่ตัวของพื้นอีกทีนะฮะ เราจะกลับไปตั้งชื่อ material คลิกไปที่ตัว CT01 นะครับ จากนั้นแล้วไปที่ตรง Identity ครับนะ มันจะมีการตั้งชื่อให้นะ ไม่ว่าจะเป็น description นะครับ keyword comment name type mark นะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ตัวของ mark ไปก่อนก็ได้นะครับ เป็น CT-01 นี่ นะครับ apply โอเค นะครับ โอเคทีหนึ่ง นะฮะ แล้วเราคลิกเข้าไปที่ track นี้นะครับ edit type เข้าไป ในนี้มันอ่านที่ description นะครับ เราเปลี่ยน description ให้อ่านเป็น mark แทน อย่าให้อ่านเป็น mark แทนนะ อ่านเป็นโค้ด โหลดเข้าไปใหม่ overwrite ครับ ใช่ไหม หรือถ้าเราต้องการให้มันอ่านเป็น description เหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องไปเปลี่ยน ค่าของ description นะครับ กลับไป description ก็ได้นะครับ อันนี้คือต้องการพิมพ์ยาวๆนะฮะ overwrite นะครับ กลับไปแก้ material อีกรอบหนึ่ง ไปที่ structure ครับ ไปปรับตรงนี้ material นะฮะ เราไปปรับตรง editing data แล้วไปใส่ตรง description แทนครับ เช่น พื้นกระเบื้องนะครับ เขียนย่อๆก็ ceramic Ceramic Type นะครับ Cotto Size นะครับ600 คูณ 600ชื่อรุ่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะ ว่ากันไปนะครับ นะฮะจากนั้นกดโอเคครับ กดโอเคทีนึง apply โอเคเห็นไหมฮะ เราก็จะได้ชื่อของสเปคมาเลยนะครับสะดวกดีนะก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะครับคราวนี้เทคที่เราวางเนี่ยถ้าเราต้องการให้มัน กั้นหน้าเรียบร้อยนะครับมันขึ้นอยู่กับการ adjust ในส่วนของ description นะครับ description เนี่ยผมจะพยายามเน้นให้อิงไปทางด้าน left เป็นหลัก นะครับดึงเผื่อหน่อยดึงเผื่อหน่อยนะครับเพราะถ้าเราไม่ดึงเผื่อเนี่ยนะฮะเดี๋ยวตัว text มันจะ เป็นหลายแถวนะครับเพราะนั้นพยายามจะกั้นแถวให้อยู่ในสล็อตก็อยู่ในระดับหนึ่งก็ได้นะครับนะ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะง่ายขึ้น ต่อการ management นะครับ คราวนี้เวลาเราใส่ material ใส่สีลงไปแล้วเนี่ยเรา set description เนี่ยเวลาเราไปดึง material ตอนหลังมันจะง่ายนะครับเนาะแล้วก็ในเรื่องของการจัดการแบบเดี๋ยวเราเจอกันในคลาสเรียนพรุ่งนี้ครับนะมีอะไรอีกเยอะเลยฮะสนุกมากนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับ10 นาทีหน่อยๆนะอย่านอนหลับกันดึกมากนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันครับ